สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหน้าเมืองนนท์นะคะ ตอนนี้นะคะนาฏก็พาเพื่อนๆนะคะ มาชมสวนนะคะ เป็นเหมือนกับฟาร์มเนาะ ฟาร์มแคนตัสนะคะ ที่ใหญ่มากๆเลยนะคะ ในจังหวัดปทุมธานีนะคะ ชื่อว่า สวนลุงจรนะคะ กระท่อมลุงจรนะคะ ซึ่งเป็น ที่นะคะ ปลูกนะคะ เพาะนะคะ แคนตัสที่ใหญ่มากๆนะคะ นาฏก็มาหลายรอบมากๆแล้วนะคะ วันนี้มีโอกาสมาไหว้พระแถวนี้เนาะ ก็คือเรามาไหว้พระวัดสิงห์เนาะ แล้วนาก็เลยพาเพื่อนๆนะคะ แวะชมนะคะ สวนของลุงจรอีกสักรอบหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศนะคะ รอบๆในสวนลุง เขาเรียกว่ากระท่อมนะ กระท่อมลุงจรนะคะ นาก็จะเรียกเป็นสวนอยู่เรื่อยนะคะ กระท่อมนะคะ ใครที่อยู่แถวๆนี้นะคะ อยู่ในกรุงเทพนะคะ ปทุมธานีเนาะ ก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งฟาร์มนะคะ อีกหนึ่งสวนเลยนะคะ หนึ่งฟาร์มเลยเนาะ ที่น่าอยากจะแนะนำนะคะ มีแคนตัสหลากหลายสายพันธุ์มากๆ เยอะมากๆเลยนะคะ นาก็มานะคะ นาก็จะอดไม่ได้นะคะ ที่จะติดไม้ติดมือนะคะ ไปสักต้นสองต้นนะคะ ซึ่งสวยสวยจริงๆนะคะ เพราะว่านาก็เป็น เขาเรียกว่าเป็นติ่งของแคนตัสอยู่แล้วนะคะ เลี้ยงตายบ้างนะคะ ก็โตบ้างนะคะ แต่ก็ชอบเลี้ยงนะคะ เพราะว่าแคนตัสไม่ต้องรดน้ำบ่อยๆนะคะ เราทำ YouTube เราไม่มีเวลารดน้ำต้นไม้ เพราะฉะนั้นนะคะ แคนตัสก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ทำให้เราสามารถปลูกได้โดยที่ไม่ต้องรดน้ำทุกวัน ถูกไหมคะเพื่อนๆ เดี๋ยวหน้าก็จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปชมบรรยากาศรอบๆของ กระท่อมลุงจรก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาเลือกเอานะคะว่าเราจะเลือกต้นไหนกลับบ้านนะคะ ไปชมพร้อมๆกับนาฏเลยค่ะ ถ้าเราเข้ามานะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ก็ ที่สวนนี้ก็จะเดินแบบสบายๆนะคะ ก็จะมีแบ่งเป็นล็อกๆแบบนี้ค่ะ ทำให้เราเดินเลือกชมได้สบายๆเนาะ เพื่อนๆก็มานะคะ ก็อย่าลืมแวะเวียนเข้ามานะคะ แล้วก็มาเลือกชมนะคะ แล้วก็จะมีนี่นะคะ แบบนี้นะคะ ที่แบบ คือมีสั่งจองแล้วก็มีนะคะ สั่งจองแล้วก็มี ก็สั่งทางไลน์ทางอินเทอร์เน็ตก็ได้นะคะ เพื่อนๆลอง search ดูนะคะ กระท่อมลุงจรเนาะ ว่ามีบริการทางออนไลน์หรือเปล่านะคะ คือเวลานาดมานาก็จะมาซื้อด้วยตัวเองเนาะ นาก็ไม่ค่อยได้สั่งทางออนไลน์สักเท่าไหร่ เพราะว่านาก็อยู่แถวนี้นะคะ ส่วนใหญ่นาก็จะมาซื้อด้วยตัวเองเนาะ ถูกใจต้นไหนเราก็เลือกแล้วก็ใส่ถาดนะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะมีถาดให้เนาะ แล้วก็จะมีอะไรนะ มีครีมให้นะคะ อ้อ นาแนะนำอีกอย่างหนึ่งเนาะ การที่เราจะมา เขาเรียกว่ามาถ่ายรูปถ่ายภาพนะคะ ก็คือเราจะไม่จับนะคะ เราจะไม่ย้ายกระถางของทางฟาร์มนะคะ คือก็มีข้อกำหนดด้วยเนาะ เพื่อนๆมาถ่ายภาพได้ แต่ว่า ห้ามนะคะ เคลื่อนย้ายกระถางนะคะ อันนี้ก็เป็นกฎหนึ่งข้อที่เราควรจะต้องปฏิบัติด้วยนะคะ เดี๋ยวนาก็จะพาเพื่อนๆเดินก่อนนะคะ รอบๆก่อนเนาะ สักหนึ่งรอบนะคะ แล้วเดี๋ยวนาค่อยมาเลือกเอานะคะ กระบองเพชรต้นนี้ก็จะใหญ่ๆนะคะ ซึ่งก็นาก็มาทีไรนาก็จะเห็นอยู่ตลอดเวลานะคะ ซึ่งเขาจะต้นใหญ่นะคะ หัวเท่าโตกว่าหัวหน้าดีนะคะ เดินเดินก็ต้องระวังนะคะ เพื่อนๆอาจจะเดินตกท่อได้นะคะ นี่เนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวนาก็จะพาเพื่อนๆนะคะ ชมเดินก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่าอาจจะโดนหนามเกี่ยวได้นะคะ มาชมนางแบบก่อนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยพาเดิน ดูนางแบบก่อนนะคะ ให้ดูแคนตัสนะคะ นี่ก็เป็นแคนตัสนะคะ พันธุ์ต่างๆนะคะ นาฏไม่สามารถบอกได้นะคะ ว่าเป็นพันธุ์อะไรนะคะ เพราะว่านาฏไม่รู้จักนะคะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะ ได้ชมแคนตัสไปพร้อมๆกับนาฏนะคะ คือเยอะมากนะคะ เยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็น่าคิดว่านะคะ น่าจะแบบว่า หลาย เขาเรียกว่าเลี้ยงแบบเป็นปีเลยนะคะ นี่นะคะ พูดถึงแคนตัสนะคะ มันก็มีที่จะต้องให้เปลี่ยนกระถางแล้วนะคะ ของนาฏนะคะ อุ้ยนาฏเห็นดอกแคนตัสค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ดอกใหญ่มาก อ้าว นี่นะคะ นี่เนาะ นาก็จะให้ดูนะคะ รอบๆนะคะ ก็จะเป็นโรง เรามาเลือกนะคะ แล้วเราก็หยิบมาเนาะ แล้วก็มาถามราคานะคะ ถ้าเราถูกใจนะคะ เรื่องราคา เราก็สั่งได้เลยนะคะ หยิบไปเลยนะคะ อยากได้ต้นไหนนะคะ ก็หยิบไปเลยนะคะ นาก็จะให้ดูแบบว่า ดูแบบภาพกว้างๆเนาะ จะได้เห็นชัดๆหน่อยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นตระกูลน่าจะเป็นขนนะคะ ขนขนขน ออกดอกแล้วนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะเพื่อนๆ ก็จะร้อนหน่อยนะคะ วันนี้อากาศร้อนเนาะแต่ว่าก็คงจะได้ภาพที่สวยงามเหมือนกันนะคะ คือเวลาเขาบานออกเยอะๆนาดว่าสวยงามนะคะ สวยๆ อันนี้ดอกเป็นชุกเลยนะคะเพื่อนๆ คือถ้าใครมีเวลาเนาะก็ค่อยๆเลือกเอานะคะ ถูกใจต้นไหนดอกไหนเนาะ ช่วงนี้แคนตัสบ้านนาดก็ออกดอกเยอะนะคะ <coughs> เยอะมากนะคะ อลังการงานสร้าง คือถ้าใครแบบเป็นติ่งแคนตัสนะคะ ก็จะสวยแล้วก็จะรู้จักพันธุ์เนาะว่าพันธุ์นี้ชื่ออะไรชื่ออะไรนะคะ แต่สำหรับนาดนะคะ ถึงแม้จะเป็นติ่งนาดก็ไม่ได้แบบว่าศึกษาจริงจังนะคะ ว่าพันธุ์นี้ชื่ออะไรพันธุ์นี้ชื่ออะไรรู้แต่ว่าดอกเขาสวยดีก็เอาต้นนี้ละค่ะอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยนะคะสำหรับนาดเนาะแล้วเลี้ยงแล้วเขาไม่ตายนาดก็ดีใจแล้วนะคะ เลี้ยงแล้วไม่ตาย1 2เลี้ยงแล้วออกดอกนะคะ ก็จะมีความรู้สึกว่าดีใจนะคะ ดีใจ <laughs> แค่นี้นะคะ ก็แบบดีใจนะคะ เลี้ยงแล้วรอดนะคะ คือบางต้นก็แพงเนาะ แต่สำหรับเรานะคะ เราเป็นแบบมือใหม่ หมายถึงว่าเราไม่ได้มีความ เขาเรียกว่าไม่ได้มีความ ไม่มีความเก่งนะคะ ในการปลูกแคนตัส เราก็จะเลือกต้นที่แบบว่าราคาไม่แพงมากนะคะ ราคาจับต้องได้เนาะ แล้วก็เลี้ยงแล้วก็รอด แล้วก็ออกดอกให้เราได้ชื่นชมเนาะ น่าก็แนะนำเป็นพันธุ์แบบนั้นดีกว่านะคะ ซึ่งถ้าเกิดเข้าไปไม่รอด เราก็จะได้ไม่ต้องเสียดายมากๆนะคะ คือถ้าเราเลี้ยงไม่เป็นนะคะ แล้วเราเอาต้นแพงๆไปแล้วเขาตายไปนะคะ เราก็เสียดายนะคะ ก็ดูต้นที่ราคาพอที่แบบว่า คือดูที่แบบพันธุ์เลี้ยงง่ายๆนะคะ แล้วก็ออกดอกง่ายๆ ไม่ต้องดูแลมาก <laughs> สำหรับมือใหม่นะคะ สำหรับมือใหม่เนาะ แต่สำหรับใครที่เลี้ยงแบบรู้ใจแล้วนะคะ ต้นแคนตัสพันธุ์นี้ต้องเลี้ยงแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ลองดูต้นพันธุ์ที่แบบว่าสวยๆนะคะ ใครที่เป็นคนที่ชอบเลี้ยงแคนตัสส่วนใหญ่เขาก็จะรู้เนาะว่าพันธุ์ไหนสวยพันธุ์ไหนออกดอกยากพันธุ์ไหนที่เลี้ยงแล้วแบบว่ารอดง่ายนะคะ พันธุ์ไหนที่ให้ผลผลิตดีนะคะ ออกหน่อแตกหน่อได้เยอะอะไรอย่างเงี้ย นี่นะคะ บ้านนาดนี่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 บ้านนาดออกแล้วแบบนี้นะคะ บ้านนาดออก ร้อนนิดนึงนะคะ ก็จะเดี๋ยวพาเพื่อนๆนี่ วันนี้ไม่มีคนนะคะ อุ้ยเราถ่ายคนเดียวเลยนะคะ <laughs> วันนี้พามาชม แวะมาชมสวนแคนตัสนะคะ ซึ่งสวนนี้นาฏก็มาประจำนะคะ แล้วก็ชอบนะคะ แล้วก็ประทับใจเนาะ เพราะว่าคือมีเยอะมาก มีหลากหลายนะคะ ให้เราได้เลือกนะคะ ถูกใจต้นไหนเราก็เลือกซื้อไปเลยนะคะ นี่นะคะ คือเวลาเขาอยู่รวมกันเนาะ ก็สวยนะคะ แดงเถือกเลยนะคะ นี่ค่ะ <laughs> เหมือนคุณนายตื่นสายเลยนะคะ น่าชอบสีขาวนะคะ สีขาว สีชมพูนะคะ ดอกเขา นี่ น่าจะให้ดูนี้นะคะ น่าซื้อไปนะคะ เลี้ยงไปเลี้ยงมานะคะ หัวนี้เน่า <laughs> ไม่รู้เขาเลี้ยงยังไงนะคะ ดูเขาเลี้ยงแล้วออกกอออกหน่อนะคะ น่าเลี้ยงแล้วหัวเน่านะคะ ตลกมากเลยนะคะ อันนี้น่ารักน่ารัก เอ้ย อันนี้น่ารักค่ะ นี่นะคะ มีต้นลำต้นออกมา แล้วก็มีเขาเรียกว่ามีหัวเนาะ ข้างบนนะคะ อุ้ย อันนี้น่ารักไหม สีน่ารักดีนะคะ อุ้ย อันนี้ก็น่ารักนะคะ ขนปุกปุยเลย อันนี้เหมือนสีทองเลยนะ หัวใหญ่ๆทั้งนั้น ตอนนี้โทรศัพท์นาดเริ่มร้อนแล้วนะคะ นาดก็ไม่ทราบว่าจะอยู่ได้อีกนานไหมเนาะ โอ้ยอันนี้สีสวยนะคะ สีชมพูสวยมากเลย อันนี้ก็เป็นฟอร์มกอใหญ่นะคะ เป็นกระถางใหญ่เลย เดี๋ยวน่าต้องแยกนะคะ แยก เพราะว่าของนาฏ เนี่ยค่ะ เขาเต็มกอนะคะ คือเต็มกระถางแบบนี้เลย ของนาฏเต็มกระถางแบบนี้เลยนะคะ ล้นเลยนะคะ นาฏต้องแยกกระถาง เดี๋ยวเราซื้อกระถางนะคะ น่าจะสัก2กระถางเนาะ ของนาฏนะคะ แยก อันนี้ก็สวยๆค่ะ สวยๆ มีสีขาวสีชมพูเนาะส่วนใหญ่ สีออกชมพูอ่อนๆนะคะ สีขาว แล้วก็สีชมพูเข้ม ตรงนี้ก็จะเป็นกอใหญ่ๆเนาะ กอใหญ่ๆนะคะ กอเล็กกอใหญ่มีหมดเนาะเพื่อนๆเนาะ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ <coughs> อันนี้ก็ออกดอก
หนูแวะมาเที่ยว แถว บางปะอิน
ว่าย อุ้ยเกือบไม่จบนะคะ <coughs> โทรศัพท์ร้อนนะคะ เครื่องดับไปนะคะ เกือบไม่เสร็จนะคะ โอเคนะคะ วันนี้นะคะ นาฏก็พาเพื่อนๆเนาะมาชมบรรยากาศโดยรอบก็ สวนก็อยู่ที่ก็ลักษณะแบบนี้แหละค่ะ โล่งๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เดินสะดวกสบายเนาะ เพื่อนๆก็มาแวะ ตอนนี้นาฏก็กำลังเลือกต้นอยู่นะคะ ก็คือต้นเนี่ยค่ะ อยู่ด้านหลังนาฏเนี่ยนะคะกำลังเลือกอยู่นะคะ ไม่รู้ว่าคือแบบนาฏอยากได้ต้นแบบนี้นะคะ นาฏจะเอาต้นแบบนี้ แต่ว่าจะเอาทรงเล็กกว่านี้นิดนึงนะคะ เพราะว่าต้นใหญ่ราคาจะสูงนะคะ เราก็เอาต้นเล็กๆไปปลูกเองก่อนนะคะ นาฏกำลังเลือกอยู่นะคะ วันนี้นะคะ นาฏก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปของนาฏในวันนี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นที่ถูกอกถูกใจของเพื่อนๆนะคะ นาฏก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอตัวไปเลือกต้นไม้นะคะ แล้วก็จะกลับเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นบริเวณด้านนอกนะคะของกระท่อมลุงจรนะคะ เพื่อนๆดู กระท่อมลุงจรสวยไหมคะ สีเขียวนะคะ แล้วก็สวยมากๆเลย นี่ค่ะ กระท่อมลุงจร ก็เป็นสวนแคนตัสของเรานะคะ ร่มรื่นมากๆเลยนะคะ ก็จะมีซุ้มแคนตัสนะคะ หลายๆซุ้ม มาดูหน้านางแบบหน่อยนะคะ นาก็จะกลับแล้วนะคะ เราก็ช้อปปิ้งนะคะ นี่นะคะ ได้แคนตัส1ต้นนะคะ แล้วก็ได้กระถางนะคะ แล้วก็ได้ดินเนาะ น่าจะเอาไปแยกนะคะ กลับบ้านค่ะ กลับบ้านกันแล้วนะคะ ร้อนนะคะ พอแล้วนะคะ วันนี้ บ๊ายบาย